วันนี้ไปติดตามทางหนองคายครับผม จังหวัดหนองคายเร่งขับเคลื่อนโครงการถังขยะเปียกนะครับลดโลกร้อน ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและกะการให้การช่วยเหลือนะครับกลุ่มเปราะบางที่มีปัญหาด้านที่อยู่อาศัยครับ ที่ห้องประชุมเทศบาลตำบลสังคมอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายครับนางรณิดาเหลืองธิติสกุลครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายครับเป็นประธานในการประชุมติดตามขับเคลื่อนโครงการถังขยะเปียกลดโลกร้อนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับและการให้การช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางที่มีปัญหาด้านที่อยู่อาศัยของหนองคายมีการแต่งตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนโครงการขยะเปียกลดโลกร้อนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดหนองคายครับเพื่อที่จะขับเคลื่อนกำกับรวมไปถึงการติดตามประเมินการดำเนินการตามแผนงานถังขยะเปียกลดโลกร้อนพร้อมทั้งชี้แจงนะครับปฏิบัติการขับเคลื่อนโครงการให้อำเภอและก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะครับได้ใส่กรอบแนวทางในการดำเนินงานครับคุณนิชา
ค่ะ
โดยคณะทำงานขับเคลื่อนโครงการเนี่ยนะครับร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดหนองคายก็เลยได้ร่วมกันนี่แหละครับลงพื้นที่ประชุมติดตามขับเคลื่อนโครงการเพื่อให้การขับเคลื่อนโครงการเนี่ยนะครับเป็นไปด้วยความเรียบร้อยอย่างมีรูปธรรมต่อไปครับ